เกิดใหม่ในยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ กับชีวิตที่พลิกผันสุดช็อก สาวนักล่าของดีที่ไม่ยอมแพ้ต่ออดีต สามีที่เพิ่งตระหนักว่าความรักคืออะไร กลับมาพยายามไล่จีบเมียอย่างสุดใจ เรื่องราวที่จะทำให้คุณลุ้นตั้งแต่ต้นจนจบ ความรักความเจ็บปวดและการเริ่มต้นใหม่ที่ไม่เหมือนใคร คุณพร้อมจะรู้ความจริงเบื้องหลังไหม ติดตามเลยวิดีโอนี้จะเปลี่ยนมุมมองชีวิตคุณไปตลอดกาล กลางคืนของปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ไฟสลัวจากโคมหลอดเส้นหน้าร้านขายวิทยุทรานซิสเตอร์ สะท้อนภาพหญิงสาวคนหนึ่ง ที่กำลังยืนเลือกเข็มขัดหนังเก่าอย่างตั้งใจ เธอชื่อชบา สาวแกร่งจากต่างจังหวัด ที่เพิ่งเกิดใหม่ในร่างเดิม พร้อมกับความทรงจำเก่าทั้งหมด รวมถึงชีวิตคู่ที่เคยพังไม่เป็นท่า ในชาติก่อน เธอเคยรักเขาเกินไป ยอมทุกอย่าง แม้กระทั่งการถูกมองข้าม แต่ในชาตินี้ เธอไม่คิดจะกลับไปเสียใจอีก เสียงเพลงลูกกรุงจากเครื่องเล่นเทปเก่า คลอเบา ฮ่าฮะ ขณะที่ชบายิ้มบาง เธอสวมเสื้อเชิ้ตลายทาง กางเกงยีนขากระบอก มือข้างหนึ่งถือกระเป๋าผ้าเต็มไปด้วยของมือสองที่เธอเพิ่งตามล่าได้จากตลาดนัด เธอเปลี่ยนไปนะ เสียงหนึ่งดังขึ้นจากด้านหลัง ชบาหันกลับ แววตาเรียบเฉย ก่อนจะพบว่า ผู้ชายที่พูดคือวินัย อดีตสามีที่เคยทิ้งเธอไว้กับคำว่า ยุ่งอยู่ทุกครั้งที่เธอร้องไห้ ตอนนี้เขายืนอยู่ตรงหน้าเธอ ในเสื้อเชิ้ตตรีดเรียบ กลิ่นน้ำยาปรับผ้านุ่มโชยจาง ฮ่าฮะ ดวงตานั้น เต็มไปด้วยความลังเล และบางอย่างที่เธอไม่เคยเห็นในชาติก่อน เราคุยกันได้ไหม ชบาเงียบ เสียงฝีเท้าคนเดินสวนในตลาดดังแทรก พร้อมกับกลิ่นข้าวโพดปิ้ง และควันบุหรี่จากแผงข้าง ฮ่าฮะ ไม่มีอะไรจะคุยหรอก เธอพูดเรียบ แต่เสียงในหัวกลับสั่นไหว เพราะเธอรู้ว่าเขาเพิ่งเข้าใจว่าเธอสำคัญแค่ไหน ในวันที่สายเกินไปแล้ว วินัยยิ้มเศร้า ดึงกล่องเล็กๆออกจากกระเป๋าเสื้อ ภายในคือกำไลไม้ที่เขาเคยซื้อให้เธอเมื่อสิบปีก่อน แต่มันตกแตกในวันเดียวกันที่เขาทิ้งเธอไปหาผู้หญิงคนอื่น ฉันซ่อมมันได้แล้ว เขาพูดเสียงเบา แต่คงซ่อมใจเธอไม่ทัน สายตาชบากระตุก เธอกัดฟันแน่น กลิ่นไม้เก่าจากกำไลโชยขึ้นมาประทับปลายจมูก ดึงความทรงจำเก่ากลับมาทั้งหมด ตอนที่เขาบอกว่าเธอไม่มีค่า ตอนที่เขาเดินจากไปโดยไม่หันหลังกลับ และตอนที่เธอร้องไห้จนหลับบนพื้นกระเบื้องเย็นเฉียบ เธอก้าวถอย ดวงตาคมเข้มสั่นไหว แต่แล้วก็กลับมานิ่งอีกครั้ง ฉันไม่ได้เกิดใหม่เพื่อย้อนกลับไปเสียใจซ้ำอีก วินัยชะงัก มือที่ถือกล่องแน่นขึ้น เสียงเครื่องขยายเสียงจากแผงเทปไกล ฮ่าฮะ เปลี่ยนไปเป็นเพลงคนที่คุณก็รู้ว่าใคร เขาหยิบบางอย่างออกจากกระเป๋าอีกครั้ง ซองจดหมายสีครีมเก่า ฮ่าฮะ มีรอยพับหลายชั้น เขายื่นให้เธอ มือสั่นเล็กน้อย ฉันเขียนถึงเธอทุกปี แต่ไม่เคยกล้าให้ ลมหอบหนึ่งพัดผ่าน กระโปรงของชบาไหวตามแรงลม เธอไม่รับจดหมาย แต่สายตากลับหยุดอยู่ที่มือของเขา มือที่เคยผลักเธอออก มือที่เคยไม่เคยเอื้อมมาหา ตอนที่เธอกำลังจมอยู่กับความมืด เสียงแตรรถดังขึ้นจากหน้าตลาด ผู้คนเริ่มหนาแน่นขึ้น บรรยากาศเริ่มอึดอัด แต่ในใจของชบา กลับชัดเจนขึ้นทุกวินาที หัวใจเธอเต้นช้า แต่หนัก เหมือนทุกคำถามในอดีตกำลังไหลย้อนกลับมา ทบทวนเงียบๆว่าเธอควรจะทำอะไรต่อ และในจังหวะที่วินัยกำลังจะลดมือ เธอขยับปาก น้ำเสียงนิ่งเรียบ แต่เต็มไปด้วยสิ่งที่อัดแน่นมานานหลายชีวิต เก็บไว้เถอะ เสียงของชบาดังขึ้นชัดเจน เธอมองตรงไปที่ตาของเขา มั่นคง ไม่สั่นไหวอีกต่อไป ฉันไม่ได้กลับมาเพื่อให้เธอขอโทษ ไม่ได้กลับมาเพื่อให้ใครเห็นค่าฉัน แต่ฉันกลับมาเพื่อเห็นค่าตัวเอง วินัยยืนนิ่ง มือยังค้างอยู่กลางอากาศ ซองจดหมายสั่นน้อยๆจากแรงลม คนเดินผ่านเริ่มมอง บางคนหยุด บางคนหลีกทาง ชบาหันหลัง เดินออกจากตรงนั้น ปล่อยให้วินัยยืนอยู่กลางตลาด พร้อมจดหมายที่ไม่เคยได้เปิด และกำไลที่ไม่มีวันได้สวมกลับไป เสียงรองเท้าหนังของเธอกระทบพื้นคอนกรีตเป็นจังหวะ ก้องอยู่ในหัวของเขา แต่ทุกย่างก้าวของเธอ กลับเบาลงในหัวใจตัวเอง เหมือนทุกแผลที่เคยเจ็บ ค่อยๆแห้งไป ลมเย็นปลายฤดูพัดสวนเธอ ผมปลิวเบา ฮ่าฮะ กลิ่นน้ำมันสายผมจากร้านเก่าข้างทางโชยมาแต่จมูก เธอหยุด หันหน้าไปมองกระจกหน้าร้านขายวิทยุ เห็นเงาของตัวเอง ไม่ใช่หญิงสาวอ่อนแรงคนเดิม แต่เป็นผู้หญิงยุคแปดสิบที่แกร่งพอจะยืนคนเดียว แม้อยู่ท่ามกลางคนทั้งเมือง เกิดใหม่ทั้งที เธอพึมพำกับตัวเอง ฉันจะเป็นคนใหม่ที่รักตัวเองก่อน แสงแดดที่ส่องลอดหลังคาตลาด ตกกระทบกำไลไม้ในมือวินัย สะท้อนแสงสีน้ำตาลอบอุ่น แต่ไร้เงาของเธออยู่ข้าง ฮ่าฮะ เขาก้มหน้าลง กลืนบางอย่างในคอ ที่ไม่เคยพูดออกไปได้ทันเวลา ขณะที่ชบาเดินหายเข้าไปในกลุ่มคน วินัยเพิ่งเข้าใจว่า บางครั้ง การขอโทษ ไม่ได้เปลี่ยนอะไร และการกลับมา ไม่ใช่โอกาสที่เขาจะเริ่มใหม่กับเธอ แต่มันคือโอกาสสุดท้าย ที่เธอเลือกจะจากไปอย่างสง่างามที่สุดในชีวิตเธอเอง เสียงตามสายในตลาดเริ่มเปิด เป็นเพลงยุคเก่า เนื้อร้องเกี่ยวกับผู้หญิงที่เดินจาก แต่ยังยิ้มอยู่ได้ ชบาหยุดอีกครั้ง ตรงหน้าร้านขายรองเท้า เธอมองรองเท้าผ้าใบคู่สีแดง วางอยู่บนชั้นไม้สูง เธอยิ้มเบา ฮ่าฮะ ก่อนจะยกเท้าข้างหนึ่ง สวมรองเท้าคู่ใหม่ที่ไม่ใช่ของใครให้ ไม่ใช่ของขวัญจากอดีต แต่เป็นของที่เธอเลือกเอง แม่ค้าถามยิ้ม ฮ่าฮะ จะใส่เลยไหมพี่ ชบาพยักหน้า เธอถอดรองเท้าเก่าที่เย็บปะซ้ำมาไม่รู้กี่ครั้ง แล้วหย่อนลงถุงกระดาษ จ่ายเงินด้วยเหรียญแบงค์ยับ ฮ่าฮะ แต่สีหน้าไม่ลังเล ขณะเธอเดินต่อไปในรองเท้าใหม่ หัวใจเธอก็เริ่มก้าวไปพร้อมกัน ข้างหลัง วินัยยังยืนอยู่ที่เดิม ผู้คนเดินผ่านเขาเหมือนเขาเป็นแค่เสาไฟ ใบหน้าของเขาเรียบนิ่ง แต่ดวงตากลับว่างเปล่า เขาคลี่จดหมายนั้นออก ข้อความในกระดาษจางไปบ้าง แต่ทุกคำยังชัดเจนในความรู้สึกของเขา ถ้าเธอกลับมาเมื่อไหร่ ฉันจะไม่ปล่อยมือเธออีก เขาพับจดหมายเก็บ เก็บไว้ในกระเป๋าเสื้อ แต่ในใจเขารู้ดี ไม่มีคำสัญญาใดที่ย้อนคืนเวลาได้ วันหนึ่ง อาจมีใครคนใหม่ เดินผ่านชีวิตของชบา และอาจมีรักครั้งใหม่ ที่เธอไม่ต้องไล่ตาม แต่สำหรับวันนี้ การที่เธอกล้าเดินออกมา อย่างมั่นคง ไม่หันหลัง คือนิยามของคำว่ารักตัวเอง ที่แท้จริงที่สุด เมื่อในปี หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ยังหมุนต่อไป ผู้หญิงคนหนึ่ง ในรองเท้าสีแดง กำลังเริ่มต้นบทใหม่ ของชีวิตที่เธอเป็นคนเขียนด้วยตัวเอง ขณะที่ชบาเดินไปตามถนนเลียบแม่น้ำ แสงแดดอ่อนๆยามเย็น สาดกระทบพื้นหินกรวดจนระยิบระยับ ริมทางมีเด็กกลุ่มหนึ่งเล่นกระโดดยาง เสียงหัวเราะสดใส แต่ใจเธอเข้าอย่างจัง เธอหยุดยืน มองภาพนั้น นานพอจะจำได้ว่า เธอเคยลืมหัวใจดวงเล็กๆของตัวเอง ไว้กับใครคนหนึ่งนานเกินไป กลิ่นดินเปียกจากแม่น้ำโชยเข้าจมูก ลมหอบนั้นพัดผมเธอให้ปลิวผ่านหน้า เธอหลับตา ปล่อยให้ลมหายใจซึมซับความเงียบที่สงบ ไม่มีเสียงโทรศัพท์ตาม ไม่มีเสียงชายคนหนึ่งตะโกนถามว่าอยู่ไหน ไม่มีคำว่ายุ่งอยู่ ไม่มีน้ำตาที่เธอเคยกลืนไว้ทั้งคืน มีเพียงหัวใจที่เต้นตามจังหวะของเธอ และถนนที่ทอดยาว ไม่มีกรอบของความอดทนเก่าๆ ขีดขั้น ในมือของชบา มีกล้องฟิล์มเก่า เธอหยิบมันขึ้นมา มองผ่านช่องเล็ง และกดชัตเตอร์ใส่ภาพเด็กที่กำลังกระโดดอย่างไร้กังวล เสียงคลิกของกล้อง เหมือนเป็นจังหวะประกาศเริ่มต้นชีวิตบทใหม่ ภาพนั้นจะไม่ได้ถ่ายไว้เพื่อลืมอดีต แต่เพื่อเตือนว่า ผู้หญิงที่เคยอ่อนแอ สามารถยืนอยู่ตรงนี้ ด้วยตัวเอง และยิ้มได้โดยไม่ต้องมีใครอนุญาต โลกของชบา ไม่ได้กลับมาเหมือนเดิม แต่มันชัดขึ้น และเธอก็ชัดเจนขึ้นด้วยเช่นกัน เสียงเครื่องเล่นวิทยุจากร้านริมทางดังขึ้นอีกครั้ง เป็นเพลงจังหวะเบา ฮ่าฮะ พร้อมเสียงผู้ประกาศพูดแทรก ชีวิตอาจเริ่มต้นใหม่ไม่ได้ทุกคน แต่ทุกคนเลือกที่จะไม่เดินกลับไปที่เดิมได้ ชบายิ้ม แล้วเดินต่อ รองเท้าสีแดงของเธอ เหยียบผ่านก้อนหิน อย่างมั่นคง ข้างหน้า ยังไม่รู้จะเจออะไร แต่หลังจากนี้ เธอจะไม่วิ่งตามใครอีก เพราะเธอรู้แล้วว่า ของดีที่เธอล่ามาทั้งชีวิต ไม่ใช่กำไลไม้ ไม่ใช่คำขอโทษ ไม่ใช่ผู้ชายคนเก่า แต่มันคือ ตัวเธอเอง เธอหยุดยืนที่สะพานไม้เก่า มองแม่น้ำที่ไหลเอื่อยใต้แสงอาทิตย์ยามเย็น ผิวน้ำสะท้อนภาพท้องฟ้า เหมือนภาพวาดที่ยังว่างเปล่ารอการแต้มสี ชบาหยิบสมุดบันทึกเล่มเล็กออกจากกระเป๋า ปกสีดำซีดจางจากกาลเวลา เป็นของที่เธอพกติดตัวมาตั้งแต่ยังเด็ก แต่ไม่เคยเปิดมันเขียนอีกเลย นับตั้งแต่วันสุดท้ายที่วินัยบอกลา เธอเปิดไปหน้าสุดท้าย ลายมือเก่าที่เต็มไปด้วยฝันของเด็กหญิงคนหนึ่ง ยังอยู่ แต่วันนี้ เธอเขียนต่อด้วยมือของผู้หญิงคนใหม่ ชีวิตนี้ไม่ต้องการเจ้าชาย ไม่ต้องการให้ใครมารับผิดชอบความสุขของฉันอีกต่อไป ต่อจากนี้ ฉันจะสร้างมันด้วยตัวเอง ทีละก้าวทีละวัน ไม่ต้องสวยหรู แค่ซื่อตรงกับหัวใจตัวเอง เสียงแม่น้ำยังไหล ลมยังพัดผ่าน แต่หัวใจเธอไม่หวั่นไหวอีก ในเมืองที่หมุนเร็ว และคนที่ผ่านไปมาไม่จดจำกัน ชบารู้ว่า เธอไม่จำเป็นต้องรอให้ใครมาหยุด หรือย้อนกลับมาเลือกเธออีก เพราะทุกครั้งที่เธอหายใจ ทุกครั้งที่เธอยิ้มให้ตัวเองในกระจก เธอกำลังเลือกตัวเองอยู่แล้ว เธอปิดสมุด หันหลังให้แม่น้ำ เดินจากสะพานไม้เก่า โดยไม่เหลียวกลับไปมองแม้แต่นิดเดียว ในมือยังถือกล้อง ในใจยังถือศักดิ์ศรี และใต้เท้าเธอ คือเส้นทางที่เธอเลือกเดิน ไม่ใช่ใครลากไป และวันนั้นเอง ที่ชบารู้ว่า เธอไม่ได้เกิดใหม่ แต่เธอเพิ่งตื่นจากฝันร้าย และพร้อมใช้ชีวิต ในยุคของเธอ ในเงื่อนไขของเธอเอง ขณะเธอก้าวพ้นจากสะพาน แสงสุดท้ายของวันตกกระทบใบหน้าด้านข้าง ทำให้ดวงตาของเธอเปล่งประกาย เหมือนหญิงสาวที่เพิ่งกลับมามีชีวิตอีกครั้ง เสียงจักรยานเก่าๆวิ่งผ่าน เด็กชายคนหนึ่งยกมือไหว้เธอ เธอยิ้มตอบ ไม่มีคำพูด แต่มันเป็นรอยยิ้มที่บอกว่าเธอไม่กลัววันพรุ่งนี้อีกแล้ว สองเท้าก้าวไปบนทางเดินที่ไม่มีใครร่างไว้ให้ ถนนไม่ต้องโรยกลีบกุหลาบ แค่มีแสงไฟจากร้านขายของเก่า แค่มีเสียงหัวเราะของคนแปลกหน้า ก็เพียงพอให้เธอรู้ว่า โลกไม่ได้เย็นชาเท่าอดีตที่เธอจากมา ในกระเป๋าผ้ามีเพียงสมุดบันทึก กล้องเก่า และเหรียญไม่กี่เหรียญ แต่หัวใจของเธอ หนักแน่นกว่าเดิมหลายเท่า หญิงสาวยุค หนึ่งพันเก้าร้อยแปดสิบ ที่เคยยอมให้ผู้ชายคนหนึ่งกำหนดคุณค่าของชีวิตเธอ วันนี้ เธอเลือกที่จะกำหนดชีวิตตัวเอง และในมุมหนึ่งของถนน เธอเห็นป้ายกระดาษเขียนด้วยลายมือว่าตาหานักเขียนมือสมัครเล่นสำหรับคอลัมน์ผู้หญิงยุคใหม่ เธอหยุด นิ่งไปครู่หนึ่ง ก่อนจะหยิบสมุดบันทึกในกระเป๋าขึ้นมา ฉีกหน้าที่เพิ่งเขียน แล้วเดินเข้าไปหาแสงไฟในร้านเล็กๆ นั้น รอยยิ้มของเธอ ไม่ใช่รอยยิ้มของคนที่ชนะ แต่เป็นรอยยิ้มของคนที่ไม่กลัวจะเริ่มใหม่ แม้ไม่มีใครเคียงข้าง แม้ไม่มีใครให้คำสัญญา เพราะหลังจากทุกสิ่งที่เธอผ่าน เธอรู้แล้วว่า ความรักที่มั่นคงที่สุด ไม่ใช่จากสามี ไม่ใช่จากใครทั้งนั้น แต่มาจากเธอเอง เจ้าของร้านเป็นหญิงสูงวัย สวมแว่นตากรอบทอง นั่งอยู่หลังเคาน์เตอร์ไม้ เมื่อเห็นชบาเดินเข้ามา เธอเงยหน้าขึ้น ยิ้มด้วยสายตาอบอุ่น มาสมัครงานเหรอจ๊ะ เสียงนุ่มนั้นถาม แต่ไม่ใช่คำถามที่ต้องการคำตอบ ชบาวางแผ่นกระดาษลงบนโต๊ะ ลายมือของเธอยังสั่นเล็กน้อย แต่ทุกประโยคเต็มไปด้วยพลัง หญิงชราหยิบกระดาษขึ้น อ่านเงียบ ฮ่าฮะ ในร้านไม่มีเสียงอื่นใด นอกจากเสียงเข็มนาฬิกาเดินต่อเนื่อง เมื่อเธออ่านจบ เธอเงยหน้าขึ้นอีกครั้ง เธอเขียนด้วยหัวใจนะ ชบาไม่ได้พูดอะไร เธอเพียงพยักหน้า และยิ้ม หญิงชราลุกขึ้นจากเก้าอี้ เดินไปหยิบแฟ้มเอกสารบาง ฮ่าฮะ แล้วยื่นให้เธอ ถ้าเธอพร้อม ลองเขียนเรื่องของตัวเองดูสิ เราอยากให้ผู้หญิงอีกหลายคน ได้อ่านมัน ชบารับแฟ้มมา น้ำหนักของมันเบา แต่ในใจกลับรู้สึกหนักแน่น นี่ไม่ใช่แค่การได้งาน แต่มันคือการได้รับสิทธิ์ ในการเล่าชีวิตของตัวเอง ในแบบที่เธอเลือกจะจำ ไม่ใช่แบบที่ใครทิ้งไว้ให้ เธอก้าวออกจากร้าน แสงไฟริมทางเริ่มเปิด ถนนเปียกฝนบาง ฮ่าฮะ สะท้อนเงาเธอซ้อนกับป้ายนักเขียนหญิงยุคใหม่ เธอยืนอยู่ตรงนั้น ไม่ใช่ผู้หญิงที่เคยถูกทอดทิ้ง ไม่ใช่ผู้หญิงที่เฝ้ารอคำขอโทษ แต่เป็นนักล่าของดี ที่เพิ่งค้นพบสมบัติล้ำค่า ในหัวใจตัวเอง ชบานั่งลงบนม้านั่งไม้เก่า ข้างริมคลองที่เคยเดินผ่านเมื่อตอนเป็นเด็ก เสียงจิ้งหรีดร้องระงมใต้แสงจันทร์บาง เธอเปิดแฟ้มเอกสารที่ได้รับมา ปลายปากกาหยุดอยู่ที่หน้ากระดาษเปล่า ครั้งหนึ่ง เธอเคยให้คนอื่นเขียนเรื่องของเธอแทน แต่วันนี้ เธอกำลังจะเป็นผู้เล่าเรื่องนั้นด้วยตัวเอง เธอเขียนบรรทัดแรก ฉันไม่ได้เกิดมาเพื่อถูกยอมรับ แต่เกิดมาเพื่อยอมรับตัวเอง ในช่วงเวลาที่เงียบที่สุด หัวใจเธอกลับเต้นแรงที่สุด เพราะนี่คือครั้งแรก ที่เธอรู้สึกว่าเธอมีสิทธิ์เลือกทางเดินชีวิต แสงไฟจากบ้านเรือนริมคลอง สะท้อนในดวงตาเธอระยิบระยับ ลมเย็นพัดผ่านผิวแก้มเบา ฮ่าฮะ ราวกับโลกกำลังยิ้มให้เธอ เธอปิดแฟ้ม ยืดหลังสูดหายใจลึก ก่อนจะลุกขึ้น ก้าวเดินช้าๆกลับบ้าน บ้านที่เธอตกแต่งเอง ด้วยสีสันของอิสระ และกลิ่นอายของความภูมิใจ เธอไม่ใช่ภรรยาใคร ไม่ใช่เงาของอดีต แต่คือตัวเธอ ที่เต็มไปด้วยรอยแผล และความกล้าหาญ เสียงสุนัขเห่าเบาๆจากบ้านถัดไป เสียงเด็กหัวเราะในบ้านตรงข้าม โลกยังคงหมุนไปตามจังหวะของมัน แต่วันนี้ ชบา ได้เริ่มหมุนโลกของเธอเองอีกครั้ง ด้วยมือ หัวใจ และปากกาหนึ่งด้าม จบบริบูรณ์